มาตรงนี้โรนัลโดปาดเข้ากลางเอ็มบัปเป้ยิงเรียบร้อยเลยครับ
โอ้โหนิ่งในนิ่ง
โอ้โห ช่องว่างมี
แล้วกุลิตลูกนี้กุลิตยิงยิง
กูเลยยิง คือ ที เอ็น ที เรดครับ สุดยอดครับเยี่ยมเยี่ยม ที เอ็น ที เรดครับผม มันเกิดขึ้นแล้วครับ
มา ก็วันนี้เดี๋ยวมาดูนักเตะ ปี เอ็ม ซี นะครับ หรือที่เราเรียกกันว่า Multi-League Champion นั่นเอง <laughs> มันแปลว่าอะไรวะ <laughs> มาดูที่ซีดานกันเลยดีกว่าไปตัวแรกก่อนเลย ซีดานซีดาน ก็ซีดานปีนี้นะครับ ปี เอ็ม ซี ก็ เอาจริงพลังแฝงผมว่าก็ถามว่าดีไหมก็ ผมว่าถ้าเทียบ แอล เอช แม่งรู้สึก แอล เอช จะมี long shot มั้งถ้าผมจะไม่ผิดนะลองเทียบกันดู อ่า ถ้าเทียบกันระหว่าง เอ็ม ซี กับ แอล เอช เอาที่พลังแฝงก่อนเลย พลังแฝงที่หายไปนี่คือ Finesse Shot นะ ถือว่าสำคัญนะเอาจริง แอล เอช นี่มี Finesse Shot นะครับ ก็คือทำให้ปั่นโค้งดีขึ้น แต่ว่า นอกนั้นพลังแฝงก็เหมือนเดิมนะ มี Technical Dribble ผมว่าก็โอเคอะไรเงี้ย อืม แต่ว่า ไม่มีพวก long shot ตอนแรกผมคิดว่าซีดานมี long shot นะ ไม่มี แต่ถ้าในเรื่องของ stat ซีดานปีนี้นะ เอ็ม ซี ผมว่ามันก็ ถามว่าดูดีกว่าทั้งหมดไหมก็ดูดีกว่าทั้งหมดจริงๆครับ ก็คือดูจากนี่แหละกราฟก็บอกอยู่แล้วนะ แต่ผมว่า พลังแฝงมันก็ อืม พลังแฝงมันก็น่าสนใจอ่ะ เอช พี มากกว่าหนึ่ง ถ้าไปถามว่าถ้าเป็นผมผมจะเปลี่ยนไหมซีดานปีนี้นะ ถ้าเป็นซีดาน ผมว่าผมเปลี่ยนนะ อืม ผมให้ผมเปลี่ยนนะ เพราะว่าในเรื่องของ stat แม่งได้แม่งมันได้มาเยอะจริงอ่ะแบบจบสกอร์เพิ่มขึ้นมาหกเลยเลยอะไรเงี้ยยิงโค้งเพิ่มขึ้นมาสี่แข็งแกร่งเพิ่มขึ้นมาสี่มันไม่ได้บวกหนึ่งแค่หนึ่งหรือสองแต่ว่ามันบวกไปสี่เลยอ่ะผมว่าถือว่า ถือว่าแม่งเยอะอยู่อ่ะ ก็โอเคอยู่นะซีดาน พี เอ็ม ซี อืมก็ เอ พี ยี่สิบสามก็ไม่ถือว่าไม่ถือว่าน่าเกลียดมาก เพราะว่าปีเก่าก็ยี่สิบสองอยู่แล้วก็โอเคอยู่อองลีอองลีเห็นคนสนใจกันเยอะนะตัวนี้เป็นเหมือนไฮไลท์เลยอองลีเทียรี่อองลีปีนี้ บี เอ็ม ซี นี่ stat มากสุดด้วย ร้อยสองเนี่ย แม่งเหมือนอองลีไอคอนเลยว่ะเฮ้ย เอ พี ยี่สิบสาม โอ้โหเดี๋ยว มี finesse shot คือปั่นดีมี speed dribble ไปกับบอลดีนะ ความเร็วร้อยสิบเอ็ด speed ตัวร้อยสิบเอ็ดโอ้โหก็ถือว่า นี่คือเวลหนึ่งไงแต่ว่าซ้ายมันสี่ไงผมว่าอันนี้ก็เป็นปัญหาอยู่สำหรับ patch นี้นะซ้ายสี่แต่ถ้าไปเล่นข้างหน้าก็น่าจะโอเคอยู่ครับ แข็งแกร่งแข็งแกร่งถึงเก้าห้าก็ไม่ถือว่าน้อยนะยิงโค้งร้อยแปดเลยก็โอเคอยู่แบบค่าพลังหลักๆที่ผมมองอะไรเงี้ยจบสกอร์ร้อยสิบ แต่พลังการยิงอาจจะ อืมก็โอเคอยู่แหละอืมพอบวกห้าอะไรก็โอเคอยู่ <coughs> เป็นตัวที่ผมติดดาวไว้แล้วกันอองลีนะ กลับสิวะเอออองลีเป็นตัวที่ผมติดดาวให้ติดดาวไว้แล้วกันครับ เพราะว่า stat นี่แม่งไวจัดเลยนะสวัสดีครับท็อปปี้ฟอร์มนอนเป็นไงบ้างแพ้อีกแล้วไม่ใช่เหรอนอนอะ มิเชลบาลักหรือไมเคิลบาลักนั่นเอง โหปีนี้ เอ พี ยี่สิบสอง speed ต้นเก้าห้านะ ถือไม่น้อยนะถ้าสำหรับกลางนี่ speed ต้นแตะร้อยเวลหนึ่งถือว่าไม่น้อยนะบวกหนึ่งด้วย แข็งแกร่งร้อยห้าเลยยิงไกลเท่าไหร่ยิงไกลร้อยแปดอุ้ยผมว่าน่าจะโหดจัดเลยอะ บัลลักปีเนี่ย เสียดายนะมันสองเท้านะผมว่าคนน่าจะเอามาสู้ๆแบบลูกกุลิตเลยแต่พลังงานยิงโค้งน้อยไปหน่อยครับแปดแปด ก็อย่างที่รู้กัน meta นี้นะ meta นี้มันเป็น meta ของ patch ปั่นอยู่แล้วอะก็ตรงนี้มันอาจจะด้อยไปตรงนี้หน่อยแต่ว่า เรื่องของพลังงานยิงเรื่องของการยิงไกล stat อะไรเงี้ยผมว่าแม่งดูดีเลยก็ ตัวนี้ผมยังไม่ให้ผ่านยังไม่ให้ผ่านสำหรับผมนะเพราะว่าค่าพลังงานยิงโค้งมันน้อยไปแต่ว่า stat โดยรวมอย่างอื่นโอเค อืม เอ พี ยี่สิบสองด้วยครับถ้าเล่น เอ พี ยี่สิบสองขนาดนี้ผมว่าเราไปใช้พวกกุลิตอะไรอย่างงี้ดีกว่าไงมันจะดูดีกว่า ลิวาโดปีนี้ อืม ถ้า โดยส่วนตัวอยู่แล้ว meta นี้ผมไม่แนะนำให้เล่น เท้าที่ตัวที่นักตัวที่ถนัดนักเตะเท้าข้างเดียวนะครับ มันจะทำให้เราเล่นยาก เพิ่มขึ้นไปอีกนิดนึงเพราะว่ามันจะถูกจับทางง่ายครับ อืม <coughs> แล้วปีนี้รู้สึก ปกติริวาโดมันซ้ายไอ้ขวาสามไม่ใช่หรอ ริวาโดเนี่ยผมจำได้เหมือนขวาสามอ๋อขวาสองเหมือนกันเว้ย อืม ก็ ริวาโดมันก็เนาะ คือผมว่า ตั้งแต่ แอล เอช ละมันยิงโค้งดีอยู่แล้วริวาโดแต่ว่าขวามันน้อยไปหน่อยขวามันสองเรื่องของ speed อะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ไม่น่าเป็นห่วงมากเก้าเก้าร้อยหนึ่งพลังงานยิงร้อยห้ายิงไกลร้อยห้าก็ยังถือว่า อารมณ์คล้ายๆแกเรตเบลแหละคล้ายๆกันเลยครับอืมแข็งแกร่งเก้าห้าแต่ผมว่า สำหรับ เอ พี ยี่สิบสองขนาดนี้มันดู เยอะไปหน่อยเยอะไปหน่อยสำหรับผม เอ พี ดูเยอะไปหน่อยครับควรจะควรจะสักยี่สิบเอ็ดอะไรอย่างเงี้ยนะยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบผมว่าน่าจะดูดีกว่านี้ ก็เอามาดูหลุยส์ฟิโก้ต่อดีอ่ะผมว่านะอุ้ยแต่หลุยส์ฟิโก้พลังดีพลังดี เอาง่ายๆนะหลุยส์ฟิโก้พลัง เป็นตัวที่พลังแฝงผมเอาจริงๆเป็นตัวที่พลังแฝงครบที่สุดที่ผมดูมาละหลุยส์ฟิโก้นะคือมีพลังแฝงสำคัญเกือบเกือบทุกอันเลยใช้คำว่าทุกอันเลยก็ได้ครับของ ปีกที่ควรจะมีก็คือมี Early Cross ทำให้เปิดดีเปิดบอลดีมี Speed Drift กับ Technical ทำให้ ทำให้มันเลี้ยงบอลดีอะไรอย่างเงี้ย long shot ทำให้ยิงไกลดีแล้วก็ finesse shot ทำให้เหมือนมันปั่นโค้งดีขึ้นครับ อืม ก็ในเรื่องของพลังแฝงหลุยส์ฟิโก้ปีนี้ถือว่าดีมากนะ ถือว่า หายากหายากผมพูดตรงหายากครับที่นักเตะมันจะ มันจะมันจะครบขนาดเนี้ย อืม เต็มสิบให้สักให้สักแปดให้สักเจ็ดแล้วกันผมว่านะ แปดแล้วกันหลุยส์ฟิโก้ให้เรื่องของพลังแฝงอะพลังแฝงดีจริงครับพลังแฝงดีมาก เปิดบอลนี่คือไม่ต้องห่วงเลยหลุยส์ฟิโก้ early cross เนี่ยเปิดบอลมันเท่าไหร่วะ ไหนวะเปิดบอลเนี่ยเปิดบอลร้อยเจ็ดเลยเวลหนึ่ง โอ้โห เปิดเข้าหัวแน่ๆก็ แต่ก็ไปด้อยในเรื่องของเท้าซ้ายซ้ายสี่แหละ อืม ก็อย่างที่เน้นย้ำไปแล้วครับว่า patch นี้มันควรจะซ้ายห้าขวาห้าเนาะแต่ก็เล่นได้เล่นได้ตัวนี้เล่นได้ครับฟูมาริดน่าสนใจ ดาวิดเทเซเก้ เอ พี จะเท่าไอคอนอยู่แล้ว ตัวนี้เออ ก็ถ้าถามว่า patch นี้คือผมจะใช้ไหมตอบเลยว่าไม่ใช้แน่นอนนะ <laughs> ก็สาเหตุที่ไม่ได้ใช้ดาวิดเทเซเก้ก็คือ พลังงานยิงโค้งมันแปดสิบหกเองผมว่านะ มันดู อารมณ์เหมือนโดอ้วนโดอ้วนปีฮอตอะ <laughs> อารมณ์นั้นอะ อุ้ยเน็ตเวทปีนี้ทำไมมันโหดจังวะอ๋อความอึด อุ้ย พาเวลเน็ตเวทปีนี้แม่งน่าจะ อุ้ย นี่ขอส่องกับปีพวก แอล เอช หน่อยดิ โอ้โหคือ stat นี่คือได้เยอะมากเลยนะเนี่ยได้เพิ่มขึ้นมาเยอะมากเลย เอ พี เพิ่มขึ้นมาสามอะ stat แต่ stat ที่เราได้มานี่คือแบบ ฮู้ โคตรโหดกระโดดยิง มาดูพลังแฝง พลังแฝงอะไรหายไป Early Cross ยังอยู่ Long Shot ก็ยังอยู่อ๋อแต่ Leadership ไม่อยู่อ๋อก็ไม่ไม่ใช่ปัญหาว่ะ โหเน็ตเวทน่าเปลี่ยนว่ะ น่าเปลี่ยนมากครับน่าเปลี่ยนเน็ตเวท ความเร็วร้อยหนึ่ง speed ต้นร้อยสามพลังการยิงร้อยสิบเอ็ดเลยแหละ แต่ยิงโค้งเก้าแปดก็โอเคอยู่ได้อยู่ได้อยู่ บวกห้าเวลห้าผมว่าก็น่าโหเน็ตเวทปีนี้แม่งน่าน่าโดนมากวันดีแม็กด้วยครับ เน็ตเวทแม่ง น่าสนใจมากเลยว่ะ เอ พี ยี่สิบสองอารมณ์เหมือนโยฮันคัพเลยนะเว้ย เชฟเชนโก้เนี่ย ผม ผมชอบตั้งแต่ แอล เอช แล้วเว้ย อังเดเชฟเชนโก้ ถ้าเทียบกับ แอล เอช ก็คือ เอฟ พี จะเพิ่มขึ้นมาสาม อูแต่ stat นี่ stat นี่คือถือว่า ได้เพิ่มขึ้นมาเยอะมากๆเลยนะ เชฟเชนโก้ข้อดีคือหาช่องดีอยู่แล้วนะ ในตัวของมัน อืมถ้าดูจากพลังของมันอย่างเดียว เชฟเชนโก้ ปี เอ็ม ซี วิ่งร้อยเก้า speed ต้นหนึ่งร้อยเจ็ดแข็งแกร่งเก้าสิบหกยิงโค้งร้อยเจ็ดเลยว่ะเฮ้ย ตัวนี้ก็น่าจะเป็นตัวที่อีกตัวหนึ่งเลยนะผมว่าน่าจะเป็นตัวที่แบบคนหยิบมาใช้ใน ranking เยอะมากขึ้นนะอังเดรเชฟเชนโก้นะส่วนใหญ่ไม่ค่อยเห็นนะใน rank ใช่ไหมส่วนใหญ่จะเป็นแบบพวกโดอ้วนอะไรอย่างเงี้ยเลวงเลวาอะไรอย่างเงี้ยครับ เชฟซิงโก้ปีนี้ก็ อืมถือว่าให้ผ่านให้ผ่านนะให้ผ่านให้ผ่านครับ พลังฝุ่งพลังแฝงอะไรก็ดีมี speed dribble มี finesse shot มี long shot ก็โอเค พลังแฝงการยิงครบ มาพี่โดเรา ตัวนี้นี่คือปักดาวไว้เลย พี่โด ปี เอ็ม ซี ปีนี้ถือว่าดีมาก ผมบอกเลยว่าดีมากๆ ตัวนี้นะ ปี เอ็ม ซี พี่โดถือว่า เต็มสิบนี้ให้เก้าเลยให้เก้าเลย ให้สิบเลยก็ได้นะ คือเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันเป็นโดที่เขาเรียกว่า อืม มีครบทุกอย่างแล้วกัน มีครบทุกอย่างใน ที่มันควรจะมี คือโด โดพวก ยี่สิบ ที เอส โดพวก บี แอล เอช อะไรอย่างเงี้ย ที่ผมรู้สึกว่าที่ผมไม่ได้ไปแตะมัน เพราะว่าส่วนหนึ่งเลยคือพลังแฝงตรงนี้ครับ คือ Technical Dribbler เนี่ยมันไม่มี พลังมันดีจริง แต่ว่าพลังแฝงตรงเนี้ยมันหายไปครับ มันทำให้เวลาเลี้ยงบอลมันจะแบบตะกุตะกักไปหน่อยๆอะไรเงี้ย ผมก็เลยไม่ได้ชอบอะไร อืม แต่ว่าปีนี้มันเพิ่มเข้ามาก็คือ Technical Dribbler ก็ถือว่าปีนี้ถือว่าดีมาก เพราะว่าค่าสตงค่า stat ข้างในของมันอ่ะ มันเก่งอยู่แล้วครับ เก่งมากเลยด้วยแหละ วิ่งร้อยเจ็ดอะไรเงี้ย จะปิดต้นร้อยห้ายิงโค้งเก้าเก้าเนี่ย โอ้โห ผมว่าแม่งคือ god เลยใช้คำว่า god เลยตัวปีนี้นะไอพียี่สิบสี่โดไอคอนชัดๆบวกห้าแม่งโกงอยู่โกงอยู่โกงอยู่ เฮ้ยต้องโดอ้วนก่อนดิอ่าตัวนี้ ตัวนี้เป็นอีกตัวหนึ่ง ที่เดี๋ยวจะเทียบให้ดูเลย คนสนใจกันมากๆ ระหว่างโดอ้วนปี เอ็ม ซี กับโดอ้วนปี แอล เอช อะไรมันดูดีกว่ากัน ส่วนตัวถามผมว่าควรเปลี่ยนไหม ถ้าดูจากอย่างเงี้ยก็ควรเปลี่ยนแหละ เพราะว่าไอปีต่างกันหนึ่งถูกไหม ก็ควรเปลี่ยนจริงๆนั่นแหละ <laughs> ก็เดี๋ยวมาดู stat ข้างในว่าทำไมถึงควรเปลี่ยน แข็งแกร่งเพิ่มขึ้นมาสี่ถือว่าเยอะมากๆ แล้วก็ การควบคุมบอลสมดงสมดุลคล่องความคล่องตัวนี่คือเพิ่มขึ้นมาอย่างเยอะ คือเพิ่มขึ้นมาประมาณห้าเลย ยิงโค้งเพิ่มขึ้นมาสี่คือเอาง่ายๆคือเวลหนึ่งบวกหนึ่งเนี่ยมันยิงโค้งไปร้อยหนึ่งแล้วอะ แต่ speed พอๆกัน speed พอๆกันครับ อืมก็นอกนั้นก็ดูจากสตง stat ก็ไม่ค่อย ไม่ค่อยมีอะไรที่มันน่าว้าวละ ดูพลังแฝง พลังแฝงมี finesse shot เหมือนกัน long shot นะ อันนี้มีเพิ่มเข้ามา เป็นทำให้ยิงไกลดีขึ้นนะ ถือว่าถือว่าถือว่าน่าสนใจอยู่ อืมนอกนั้นก็มีหมด speed ดง speed dribble technical dribbler ก็มีเหมือนกันหมดครับ ไอ พี เพิ่มขึ้นมาหนึ่งถือว่าตัวนี้ มีบ้านขายบ้าน มีรถขายรถ ซื้อเลยครับ วันนี้ขุนด้วยครับ สลาตันปีนี้อ่ะปีนี้แม่งวิ่งช้าๆปะ วี ที อาร์ ผมจำได้เหมือนมันวิ่งเร็วกว่านี้ป่าวะ เอาพอๆกันเว้ย ถ้าเป็นซาลาตันอ่ะดูพลังแฝงก่อนเลย Power Header มีเหมือนกัน Technical ก็พลังแฝงหลักๆก็มีเหมือนกันนะ Power Header Long Shot Technical ก็คือเหมือนกันหมดครับ นอกนั้นก็ไม่ได้แบบ พลังแฝงไม่ได้ว้าวนะ ถ้าอีบาถามว่าควรเปลี่ยนไหม ความเร็วนี่พอๆกัน การยิงตำแหน่งจะได้เพิ่มขึ้นมา พลังงานยิงก็เพิ่มขึ้นมานิดนึง ถ้า ถ้าเป็นผม ผมไม่เปลี่ยน <laughs> ผมย้ำถ้าเป็นผมผมอาจจะไม่เปลี่ยนครับ มันดู มันดูเปลืองงบไปหน่อยอะ เอส พี เพิ่มขึ้นด้วย เอส พี เพิ่มขึ้นไปหนึ่งด้วยสำหรับผมนะ อืม แล้วบางคนผมเชื่อว่าคงไม่ได้ใช้อีบาบวกหนึ่งอะไรอีบาคงบวกห้ากันอยู่แล้วอะแล้วมันไม่คุ้มที่จะเอาไปเปลี่ยนอยู่แล้วครับเดี๋ยวนี้ เอส พี ก็เพิ่มขึ้น แต่ stat ที่ได้มาแม่ง ไม่ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ ดีดีเย่ด็อกบาแข็งแกร่งร้อยสิบเลยว่ะ เฮ้ย โห ก็ ถ้าถามว่าน่าใช้ไหมอ่ะสำหรับ เอส พี สำหรับ ถ้าสำหรับ เอ พี ยี่สิบสามเนี่ย ผมมองว่าไม่น่าใช้นะ ถ้าสำหรับ เอ พี ยี่สิบสามนะ แต่ถ้าเป็นมองในตัวของด็อกบาเองก็ speed ต้นแม่งร้อยสองเลยอะด็อกบาแม่งถือว่าเร็วอยู่นะร้อยสองเก้าเก้าพลังการยิงร้อยเจ็ด แต่ยิงโค้งในเก้าสิบค่อนข้างน้อยว่ะ ก็ อืม สายเปิดหม่งน่าใช้ใช้คำนี้แล้วกัน สายเปิดหม่งน่าใช้แล้วกันครับ อืม มี power header แข็งแกร่งร้อยสิบ อืม ก็ดูดูดีดูดีดูดีอืม ซอเหยินซอเหยินอุ้ยซอเหยินปีนี้มี speed drift กับ technical เลยว่ะ ปีนี้มีปะนี่ไง ซอเหยินปียี่สิบ ที เอส ที่เป็นปี top ของมันปกติ ไม่มีพลังแฝงการเลี้ยงเลย คือมันเลี้ยงเลี้ยงโง่ง่ายๆเลย <laughs> แต่ปีนี้เพิ่มขึ้นมา เอาละ ผมว่ามันอีกตัวหนึ่งเลย ที่น่าเล่นที่น่าเล่นโหพลังการยิงโค้งร้อยห้าด้วยอ่ะ แข็งแกร่งเก้าแปด อุ้ย ตัวนี้น่าเล่นตัวนี้น่าเล่น สายสี่ ได้มันอารมณ์ประมาณพี่โดวะสายสี่เป็นมันเป็นข้างหน้าไงคือถ้ามันเป็นเป็นข้างหน้าผมยังพอแบบเออพอให้มัน พอรับได้หน่อยพอรับได้หน่อยถ้าเป็นข้างหน้านะอืมแบบซ้ายสี่อะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าเป็นซ้ายสามนี่ก็ไม่ไหวนะถ้าเป็นซ้ายสี่อย่างเชฟชิงโก้อะไรเงี้ยก็น่าเล่นหน่อยครับแต่โซเลสนี่มัน ตั้งแต่ปีพวกแบบปีฮอตละปีไลท์อะไรเงี้ยมันจะผมรู้สึกว่ามันเก่งเกิน stat อะ ปีใหม่ เอ พี พอไอคอนเลยเออ เอ พี ยี่สิบสองด้วยตัวนี้ ตัวนี้ตัวนี้ เอ พี ยี่สิบสองน่าเล่น ไปอีกตัวหนึ่งที่น่าเล่นมากๆครับหลุยส์โซเลสนะ น่าเล่นน่าเล่นน่าเล่น โยนครับปีนี้ เอ พี ยี่สิบสามเลย ไปยี่สิบสามเลยคราวนี้ เดี๋ยวเทียบปีฮอตแล้วกัน โอเค เอาพลังแฝงก่อนเลย พลังแฝงนี่ผมค่อนข้างซีเรียสอยู่บางที พลังแฝงมี technical เหมือนกัน ก็ที่หายไปก็จะเป็น leadership ไม่รู้ทำอะไรได้เหมือนกันตัวนี้ <laughs> โยฮันครับ ปี เอ็ม ซี ปีนี้นะ โห เอฟ พี เพิ่มขึ้นมาหนึ่งว่ะ แต่ว่า stat ที่เพิ่มขึ้นมานี่ วัวตายควายล้มอยู่นะ เอาจริง แข็งแกร่งเพิ่มขึ้นมาห้า ยิงโค้งเพิ่มขึ้นไปเจ็ดเลย โหความเร็วนี่ speed ต้นเพิ่มขึ้นมาห้าความเร็วเพิ่มขึ้นไปสามเลยอ่ะ โอ้ผมว่าตัวนี้ควรเปลี่ยนเลยครับ ควรเปลี่ยนอย่างยิ่งเลย แบบ ปักดาวอีกตัวนึงเลยนะ ให้มีเน็ตเวดปีกที่น่าเล่นนะ เน็ตเวดกับยวนครับมีน่าเล่นน่าเล่นมากๆเวอร์จิลฟันไดว่ะปีนี้ว่ะ เอ พี ยี่สิบสามเลยว่ะ เฮ้ย แม่งเท่ายี่สิบ ที วาย เลยนี่ว่ะ อุ้ย โห โหผมว่า ยี่สิบ ที วาย มันก็กินขาดดีนะ ไม่มีอะไรมาล้มได้จริงว่ะยี่สิบ ที วาย แต่จะได้ค่าความคล่องตัวเพิ่มขึ้นมาว่ะ ผมว่ามันก็ไม่ใช่ประเด็นนะสำหรับผมนะ ใช้ยี่สิบ ที วาย ต่อไปแหละครับ <laughs> ลูลิตอ่า ตัวนี้ผมนะผมสนใจอยู่ลูลิต เอฟ พี เพิ่มขึ้นไปสองเลยลูกุลิต ตัวนี้น่าน่าดูอยู่ ผมไม่เหมือนกุลิตไอคอนเลยว่ะ เฮ้ย โอ้แต่ว่าแข็งแกร่งแล้วลงมาสี่ว่ะ ปีฮอตดูดีว่ะเรื่องของค่าความแข็งแกร่งนะ พลังแฝงนี่ พลังแฝงนี่สลับกัน ปี เอ็ม ซี จะมีเทคนิคแต่ว่าปีฮอตจะมี speed diff นะ ก็ถือว่าอาจจะทดแทนกันได้หน่อยๆ ก็ อันนี้แล้วแต่คนชอบ กุลิตปีนี้ความเร็วเพิ่มขึ้นมาอย่างเยอะ คือแตะร้อยทั้งคู่เลย ความเร็วเพิ่มขึ้นมาห้า speed ต้นเพิ่มขึ้นไปหกแต่ว่า เอ พี ไปยี่สิบสี่เลย โอ้ยิงโค้งมันเพิ่มขึ้นไปสิบสามเลย เฮ้ย เกินไป เอาจริง เพิ่มขึ้นไปสิบสามเลยนะ ยิงโค้งนี่มันจะเกินไปละ โหปีนี้น่าเล่นมาก น่าเล่น น่าเล่นมากมากครับ เป็นอีกตัวนึงที่ผมปักดาวไว้ให้เลยนะ เควินเดบอย เควินเดบรุน เดบอยปีนี้เหรอ เอ พี ยี่สิบสามเลยอ่ะโอ้โหมันเยอะจังวะ ทำออกมาฆ่าตัวเองไหมเดบอยอุ้ยไม่นี่ว่ะเฮ้ยที่มันโหดจังเฮ้ย เควินเดบรอยความเร็วเพิ่มขึ้นไปหกเลย แต่ว่า stat อื่นมาพอกันนะ แต่ว่ายิงโค้งนี่ลด ยิงโค้งนี่ลดไปสี่ ก็คือยี่สิบจะดูดีกว่า ค่าความแข็งแกร่งเพิ่มขึ้นมาหนึ่ง พลังแฝงมี Early Cross เหมือนกัน มี Long Shot เหมือนกัน นอกนั้นก็ ไม่มีอะไร มากไปกว่านี้ ไม่เอาเสื้อจะเอาแผ่นรองเมาส์สองปีไง แผ่นรองเมาส์ เดบาย เดบอย เดบายอะไรล่ะฮะ เดบอยสิ พูดเป็นหนังตะลุงไม่ได้ ก็ถามว่า น่าเปลี่ยนไหมครับ เอฟ พี ต่างกันหนึ่งอะ ก็น่าเปลี่ยนนะน่าเปลี่ยนน่าเปลี่ยนเพราะว่าความเร็วเพิ่มขึ้นมาหกเลยถือว่าเยอะมากเลยนะ ผมว่า ส่วนค่าพลังงานยิงโค้งเนี่ยผมว่าในตัวของเดบอยเนี่ยผมเชื่อลึกๆว่ามันมันยิงดีอยู่แล้ว อืม ก็แนะนำให้ใช้ เอ็ม ซี ดีกว่า ไอ พี เพิ่มขึ้นมาหนึ่งครับก็ถือว่าดูดีกว่านะ มาดูฮุกฮุก ฮัก มี อุ้ยแต่ฮักพลังแฝงดีอยู่นะมี long shot finesse shot มี speed dribble ถือว่าโอเคอยู่นะฮัก แข็งแกร่งร้อยสี่ด้วยเอออย่างเงี้ยแบบ คืออย่างเงี้ยมันก็ มันก็โอเคอยู่นะสำหรับผมแบบได้แข็งตัวแบบ speed สปง speed อะไรมันก็โอเคอะแต่อาจจะด้อยที่เท้าขวาแม่งสามอะไรเงี้ยอืมเพราะเพราะว่าค่าค่าการยิงโค้งมันก็ร้อยสองอะเปิดบอลเก้าห้าก็อาจจะน้อยไปหน่อยครับ ถามว่าฮักโอเคไหมก็ โอเคนะถือว่าให้ผ่านอยู่ให้ผ่านอยู่ครับให้ผ่านอยู่อุ้ย ขอบคุณท่านเนสูนะครับดาวมาอีกพันดวงเลยว่ะเฮ้ยขอบคุณมากครับน้องชายอะไรวะน่ะเฮ้ย อุ้ย ตาฝาด ตากูบูดไป ทำไมเห็นหุ่นยนต์มาเฮ้ย ก็ถามว่าฮักน่าเล่นไหมก็น่าเล่นอยู่ครับ เอ พี ยี่สิบเอ็ดนะเออผมว่าก็โอเคอยู่ฮักได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ ไมเคิลเอสเซียง เอสเซียงเหรอ เอสเซียงปีนี้อ่ะ อืมคือมันไม่มีแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันมันไม่มีปีก่อน เอ็ม ซี เลยไง คือถ้าถามว่าอันนี้มันก็ต้องเทียบกับ เอฟ พี ของตัวมันแล้วว่ามันดูดีไหมอะไรเงี้ยมันคุ้มที่จะน่าใช้ไหมอะไรอย่างงี้นะ เพราะว่า ปีก่อนหน้านี้มันไม่มีมันกระโดดเป็นไอคอนไปเลยครับซึ่งผมมองว่ามันค่อนข้างทำลายจิตใจไปหน่อย เอสเซียงปีนี้ เอฟ พี ยี่สิบเอ็ด แข็งแกร่งเก้าสิบเก้าเข้าปะทะหนึ่งร้อยห้า ความเร็วนี่ถือว่าโอเคอยู่นะ แต่ว่า อ๋อ เอฟ พี ยี่สิบเอ็ดนะ ยิงโค้งเก้าสิบสี่ ก็ถือว่าโอเคอยู่นะอ่ะผมให้โอเคอยู่แล้วกัน อืม ให้แบบพอใช้อ่ะถามว่าเล่นได้ไหมก็พอเล่นได้แล้วกันครับมันก็ไม่ได้เก่งเวอร์วังอะไรขนาดนั้นนะไม่ได้แบบไม่ได้ว้าวอ่ะใช้คำว่าไม่ได้ว้าวแล้วกัน เพราะว่าคือที่ผมให้มันพอได้เพราะว่าคือค่าความ speed ต้นความเร็วอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้ดูแบบ มันก็ไม่ได้ดูเร็วขนาดนั้นนะด้วยสรีระของเอสเซียงด้วยมันร้อยเจ็ดสิบเจ็ดนะครับถ้ามันสักร้อยแปดห้าร้อยแปดหกแล้วแบบ เออมันความเร็ว speed ต้นไม่เท่านี้มันก็น่าใช้อยู่ แล้วยิงโค้งก็ไม่ได้เยอะแบบ ความคล่องตัวอะไรก็ไม่ได้เยอะเลยแบบเก้าสิบกว่าหมดเลยอะไรเงี้ยแล้ว เอ พี ตั้งยี่สิบเอ็ดครับ ผมว่าก็ พอใช้ไปก่อนแล้วกันพอใช้ได้ อืมเหมือนอารมณ์เหมือนกองเต้เลยใช่ครับใช่ใช่
Inside a crowd, 'cause I can't see you anywhere. 'Cause I don't wanna know, I swear I should go, no, I don't wanna let you down. You just wanna know how far I will go, 'cause you know I will stay around. So let me know, let me know where to go. So let me know, let me know where to go. I wanna find you.